โยโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะ ภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะ ภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตัง สธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิ ยถาระหังอโรปิเตหิ อภิปูชยามิ สาธุโนภันเต ภควา สุจิรปรินิพพุโตปิ ปัจฉิมา ชนะตานุกัมปมาณสา อิเมสการเร ทุกขตัปปันนา การะภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควาพุทธัง ภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควา โยอิมังโลกัง สเทวกัง สมารกัง สพรัมมกัง สัสสมณพรามณิง ปะชังสเทวมนุสสานัง สยังอภิญญา สัจฉิกัตวา ปเวเทสี อาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสานะกัลยาณัง สาตถัง สัพยัญชนะ เกวลาปาริปุณัง ปริสุทธัง พรัมมจริยัง ปกาเสสิ ตมหัง ภควันตัง อภิปูชยามิ ตมหัง ภควันตัง ศิรสานามามิ โยโส สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอกาลิโก เอหิปัสสิโกโอปานายิโก ปัจจัตตังเวทิตโพ วินยูหิ ตะมหังธัมมังอภิปูชยามิ ตะมหังธัมมังศิรสานามามิ โยโสสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริ ปุริสายุคานิอัฏฐะ ปุริสะปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสะ ตะมหัง สังฆัง ศิรสานามามิ พุทโธสุสุทโธ กรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหันนบ โยจันตสุทัพพระญาณโลจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะ ปาปูปะกิเลสคาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาป และอุปกิเลสของโลก วันทามิ พุทธังอหะมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปทีโป วิยตัสสะสัทธุโน พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โยมาคาปากามตะเพทะพินนโก จำแนกประเภทคือ มรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจา ตทัตถทีปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมัง อหามาทะเรนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยาติเขตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิฏฐสันโต สุขตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลลัปปะหิโน อริโยสุเมธัสโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโรเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิ สังฆังอหามาทะเรนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิจเจวะเมกันตา ภิปูชเนยกัง วัตถุตยัง วันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายัง มามาสัพพุปัทวา มาโหนตุเว ตัสสะปภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัย อันควร บูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่ง เช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทะตถาคโต โลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้า เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนินยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสามิโกปารินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามี สุขตัปปะเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มะยันตังธัมมัง สุตวาเอวังชานามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขา โทมานัสสุปายาสาปีทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยปิสัมปโยโค ทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิฉัง นะ ละภติ ตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่อ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ได้ เสยยะทีทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้ง แห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้ อุปทาทานขันธ์เหล่านี้เอง ธารมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพหุลังสาวเก วิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจะ ปนัสสะภควโตสาวเกสุ อนุสาสเน พหุลาปวัตตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวก ทั้งหลาย ส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ ตามยังโอตินนามหะ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิด ชรามรเนนะ โดยความแก่และความตาย โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโขตินนา เป็นผู้ถูกความทุกข์หยั่งเอาแล้ว ทุกขปเรตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อัปเปวานามิมัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยถาติ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิระปรินิพพุตัมปิ ตังภควันตังอุทิสสะ อรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัทธา อาคารัสมา อนะคาริยัง ปัพพชิตา เป็นผู้ศรัทธาออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ตัสมิงภควาติ พรหมจริยัง จรามะ ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิกขูนัง สิกขาสาชีวสมาปันนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรม เป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตังโนพรหมจริยัง อิมัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตูติ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุด แห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ จิระปรินิพพุตัมปิ ตังภควันตัง สรณังคตา เราทั้งหลายพูดถึงแล้ว ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้น เป็นสรณะ ธัมมัญจะสังฆัญจา ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภควโตสาสนัง ยถาพลัง มนสิกโรมะ อนุปติปัชฌามะ จักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปัตติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆ ของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ อันตะกิริยายาสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ทั้งสิ้นนี้เทอญ